I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dear.
คลิปนี้ อยากให้เพื่อนเห็น เพื่อนของผม ที่บ้าน ผมมีเพื่อนที่บ้านหลายตัวครับ เป็นอะไร ที่ ต้องดูแลเขา กลับมาจากทำงานอันดับแรก ก็ต้องเตรียมของ เตรียมอาหาร มาหุงหาให้เขา ผมต้องซื้อซี่โครงไก่ วันละ60 บาท กับ มันหมู มันเนื้อ <coughs> ที่เขาให้มา ข้าวสารก็ ซื้อเป็นเดือน ไม่แน่ใจว่าเดือนละกระสอบหรือ2กระสอบและก็อาหารเม็ด กิจวัตรของผมทุกวัน หากไม่เข้าเวร4 โมงเย็น ออกเวรเที่ยงคืน ผมก็จะทำเช่นนี้ทุกวัน เว้นแต่ หากช่วงไหนผมไปทัวร์ ก็ คงไม่ได้ทำ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมผมต้องเลี้ยงหมามากมายอะไรเช่นนี้ มันเป็นที่มาที่ไปครับ สมัยก่อนผมเป็นเด็กวัด เป็นลูกศิษย์หลวง พ่อหยอดวัดแก้วเจริญ หน้าที่ของผม ก็คือ ล้างถาดให้หมา หลวงพ่อท่านมีเมตตามากนะครับ และผมนะ ทุกตอนเย็นจะต้องกินข้าวหนู ซึ่งหลวงพ่อท่านหุงให้ หรือไม่ก็บางทีป้าเลี้ยนก็จะเป็นคนหุง อันดับแรกเมื่อกลับจากโรงเรียนเบน ผมจะต้อง เอาข้าวไปให้หนูก่อน ในห้องมืด หลวงพ่อคงจะรู้ว่าผมกลัวหนู หลวงพ่อก็ไปบอกหนูว่า วันหลังถ้าไอชาติมันเอาข้าวมาให้พวกเองเราอย่าเพิ่งออกมาก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ ระหว่างที่ผมเอา ข้าวใส่ถาด ไปให้หนูในห้องมันก็ยังไม่ออกมามันก็ร้องจิ๊บจิ๊บ หลังจากนั้นก็จะออกมาเนี่ยผมปิดประตูห้อง หลวงพ่อท่านรักหมามากครับ เมตตาหมา หุงข้าวให้หมา จะมีข้าวสารเป็นกระสอบ กับพวกปลาเค็มแห้งๆกับอาหารที่เหลือ ก็จะให้ป้าเลี้ยนเป็นคนหุงให้ มีอยู่วันหนึ่ง หลวงพ่อมาเห็น ตอนที่ป้าเลี้ยนกับผมช่วยเอาข้าวให้หมา แล้วผมไม่ได้ล้างถาดหมา หลวงพ่อก็ถามผมว่าไอ้ชาติ ถ้าเองกินน่ะ เองกินได้ไหม จานที่ไม่ได้ล้างอะ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผมก็มีหน้าที่ล้างถาดหมาครับ ก่อนที่จะให้มันกิน
I know I would be nothing without.
อาหารหมาที่ให้เพื่อนๆผมกินก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีซี่โครงไก่ ก็มีปีกไก่บ้างน่องไก่บ้างที่อาจจะเป็นของถูกที่ขายไม่ได้แล้วแม่ค้าก็ให้ผม ผมก็ใส่ถาด นี่เพิ่งเป็นเริ่มต้นนะครับ ในการที่ใช้เตาฟืน ปกติจะใช้เตาแก๊ส ก็จะหุงให้เขาต้มให้เดือดใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็วันนี้ก็มีปลาดุก แต่อย่างนั้นก็จะหุงข้าวผสมให้เขากิน หมาของผมเคยมีประมาณ 20 กว่าตัว ทุกวันนี้คงจะเหลือประมาณ 18 ตัว ก็มีกิจวัตรครับ เหตุที่ต้องทำให้เขามันมีที่มาที่ไปว่าทำไมหมาถึงไม่ได้มาอยู่กับผมมากมายขนาดนี้ คือเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่ผ่านมานั้น ผมมีปัญหาครอบครัว แล้วก็ได้เอาหมาจำนวน 4 ตัว เอาไว้ที่สถานที่แห่งนี้ หลังจากนั้นเขาก็แพร่พันธุ์มาเรื่อยๆ ก็รักทุกตัว แต่เพียงแต่ว่า <coughs> ไม่ดูแลเขาเท่าที่ควร แล้วก็ไม่มีเงินที่จะทำหมันหมา ก็เกิดมาเรื่อยๆ แล้วก็ล้มหายตายจากกันบ้าง ถูกเขายิงทิ้งบ้าง อะไรหลายอย่าง ก็ทั้งเหลือเท่านี้ ก็ต้องเลี้ยงกันต่อไปนะครับ แต่ผมมีความภาคภูมิใจอย่าง คนอื่นจะเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ แต่ผมเลี้ยงหมา การเลี้ยงหมาของผมเนี่ยทำให้ผมไม่อดอยาก ผมคิดว่าผมทำทานนะ ไม่ใช่ผมกินเนื้อหมานะ แต่ผมก็ ไม่เคยอดอยาก แล้วก็จะมีความสุขทุกครั้งที่กลับมา เอาข้าวให้เขากิน ผมรักหมาครับ หมาคือเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.